สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะมา รีวิวสเปคคร่าวๆครับของตู้ใบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตู้บลูทูธครับ บลูทูธเป็น ตัว band pass นะครับ สูตรกระแทกข้างนะครับ ตัวนี้ เป็นรุ่น หกจุดห้า นิ้วครับ ตัวนี้เป็นรุ่น หกจุดห้า นิ้ว แต่ว่าแต่ว่าวัดหน้าดอกจริงๆ ตัวนี้จะได้อยู่ที่เจ็ดนิ้วนะครับ แต่ว่าเป็นเป็นรุ่นของ หกจุดห้า นิ้วนะครับ ส่วนเสียงกลางนะครับ เสียงกลางเป็นสี่นิ้วครับ แหลมเป็นสองนิ้วครับผม มาครับ ตัวดอก sub จะเป็นโค้งปั๊มครับ ไวคูนะครับ ตัวนี้เป็นไวคู นะครับ ไวอยู่ที่ ห้าสิบจุดห้านะครับ ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ตู้นะครับตู้ ตู้ใบนี้เป็นงานแมทแท้นะครับ แมทแท้สีระเบิดครับ หนาสิบห้ามิลนะครับตัวนี้ งานจะสิประมาณนี้ครับ ด้านหลังเขาจะมีพัดลมให้ครับสองตัวเพื่อระบายความร้อนออกจากอุปกรณ์นะครับ ใบนี้จะเป็น ของแยกอุปกรณ์ครับ คือ อุปกรณ์จะแยกออกจาก ห้องห้องซับนะครับ แก้ปัญหาลมหัว ประมาณนี้ครับ ด้านหน้าก็จะมีเนี่ยมีไฟ ไฟโชว์ ข้างหน้าของซับนะครับ ตัวนี้เป็นอะคริลิก อะคริลิกด้านหน้านะครับข้างหลังจะเป็นฝาใหม่นะครับเป็นฝาทึบ นะครับไฟตัวนี้สามารถปรับผ่านแอปได้ ปรับผ่านแอปผ่าน รีโมทได้ครับ จะมีสวิตช์เปิดปิดอยู่ด้านบนนะครับ งานก็สิประมาณนี้ครับส่วน สเปคนะครับแอม ตัวนี้จะอยู่ที่สี่ร้อยวัตต์นะครับเป็นตัว เอฟ ที ครับ เอฟ ที สองหนึ่ง นะครับจะสี แบตเตอรี่เป็น หก เอส นะครับ ตัวนี้เป็น หก เอส แรงดันอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับ ความจุที่ สิบห้า แอมป์นะครับตัวนี้ แบตเตอรี่ สิบห้า แอมป์นะครับ งานสีประมาณนี้ครับเดี๋ยวด้านข้างนะครับจะมี หูยกนะครับมีหูยกติด ประมาณนี้ครับข้างล่างจะมีลูกยางร่องนะครับ ประมาณนี้ครับแต่ว่า นำเสียงนะครับส่วนเสียง ผมในลงคลิปไว้แล้วนะครับลองไป ย้อนเบิ่งนะครับคลิป ลงมาแล้วนะครับ เสียง เป็นงานแมทแท้ครับไม้อัดแท้นะครับหนาสิบห้ามิลครับแน่นๆเลยครับดูใบนี้ ประมาณนี้ครับได้สนใจก็ติดต่อมาครับ มีหลายสเปคครับเทียบตาม งบนะครับ ประมาณนี้ครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ แล้วคลิปนี้ไปแล้วครับ